กระเป๋า Armani มีต้นกำเนิดจากแบรนด์แฟชั่นระดับโลกสัญชาติอิตาลี ที่ก่อตั้งโดย จิออร์จิโอ Armani ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มีรากฐานความหรูหราเรียบง่ายและคลาสสิก แบรนด์แบ่งออกเป็นหลายลาย เช่น จิออร์จิโอ Armani เน้นความหรูหราชั้นสูง high-end มีดีไซน์เรียบง่ายแต่ smart สัญลักษณ์เป็นรูปตัว G Emporio Armani เน้นความทันสมัยวัยรุ่นสไตล์เมือง urban สัญลักษณ์โลโก้เป็นนกอินทรีหันหน้าทางขวา Armani Exchange ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักความคล่องตัว street fashion แต่ยังความหรูหราแบบ Armani สัญลักษณ์เป็นรูปตัวอักษร เอ เอ็กซ์ กระเป๋า Armani มีเอกลักษณ์ที่ความเรียบหรูคลาสสิกเหมาะสำหรับนักธุรกิจหรือผู้ที่ชอบการแต่งตัวที่ดูดีในทุกโอกาส กระเป๋าแบรนด์นี้เป็นตัวแทนแห่งสไตล์อิตาลีที่เน้นความงามเป็นองค์รวม ขอบคุณ Google ขอบคุณนายต้อมของดีนะ นายต้อมของดีนะ สองศูนย์สองหก